สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับเกม Onmyoji The Card Game อีกแล้วนะครับ หลังจากช่วง 3-4 ตอนที่ผ่านมาเนี่ย เราทำไกด์ชิกิงามิฝ่ายหญิงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้เลยขอกลับมาที่ชิกิงามิฝ่ายชายกันบ้างนะครับ นั่นก็คือซูซาบินั่นเองสำหรับซูซาบินั้นนะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่จำเป็นอย่างมากในเซต field card นะครับถ้าใครที่อยากจะเล่น field card เนี่ยก็ขาดตัวละครนี้ไปไม่ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าซูซาบิเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ก็มาดูในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าซูซาบิเนี่ยถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญมากๆหากใครจะเล่น deck field card แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าซูซาบิเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการที่จะไปเพิ่มนะครับจำนวน field ให้แก่ field ที่เรากางอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะนอกจากนี้ครับซูซาบิเองเนี่ยก็มีพลังโจมตีค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยและที่สำคัญนะครับก็คือพลังชีวิตของเขาเนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะสามารถที่จะยืนรับ damage ให้แก่ชิกิงามิตัวอื่นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับฟังมาถึงขนาดนี้แล้วหลายๆคนคงจะเริ่มสนใจในตัวซูซาบิมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับถ้างั้นเราก็ไปดูการ์ดชิกิงามิของซูซาบิกันเลยดีกว่าครับ โดยความสามารถของการ์ดชิกิงามิซูซาบิก็คือหากซูซาบิสามารถสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิหรือว่าผู้เล่นฝ่ายศัตรูได้ก็จะทำการเพิ่มจำนวน field ที่กางอยู่ทั้งหมด1หน่วยครับนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการสร้างความเสียหายที่เกิดจาก field ของซูซาบิหรือว่าซูซาบิเนี่ยสวนกับการโจมตีใน turn ของศัตรูก็จะเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับการ์ดใบแรกของซูซาบิก็คือการ์ด field นั่นเองนะครับสำหรับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Star Beam ครับโดยเมื่อเรากางการ์ด field ใบนี้แล้วเมื่อเริ่ม turn ของเรานะครับชิกิงามิฝ่ายศัตรูที่อยู่บน Battlefield เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายเท่ากับจำนวน field ที่การ์ดใบนี้มีอยู่ครับซึ่งหาก damage ที่ทำเนี่ยมากกว่าจำนวนเลือดของชิกิงามิตัวนั้น damage ส่วนเกินจะสร้างความเสียหายตรงเข้าสู่ผู้เล่นศัตรูทันทีครับหรือหากใน turn นั้นไม่มีชิกิงามิฝ่ายศัตรูอยู่บน Battlefield นะครับความเสียหายทั้งหมดเนี่ยก็จะไปลงที่ผู้เล่นศัตรูทันทีและ field card ใบนี้ก็จะทำลายตัวเองครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด field ที่มีชื่อว่าเวสซีครับโดยการ์ดใบนี้ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรมากนะครับจากการตีความของผมก็คือมันเป็นการ์ด field ที่เหมือนเอาไว้กันไม่ให้การ์ด field ใบสำคัญของเราเนี่ยต้องพังก่อนนะครับโดยเราจำเป็นที่จะต้องกางการ์ด field ใบนี้ก่อนการ์ด field ใบอื่นการ์ด field ใบนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn นะครับซึ่งเมื่อเรากางแล้วนะครับเราอาจจำเป็นที่จะต้องให้ซูซาบิเนี่ยสร้างความเสียหายบ่อยๆเพื่อให้การ์ดใบนี้เนี่ยมีจำนวน field ไว้เยอะๆนะครับนอกจากนี้แล้วหากการ์ด field ใบนี้นะครับถูกทำลายมันจะกลับเข้ามือของเราอีกครั้งครับแต่การ์ดที่กลับเข้ามือของเรานั้นจะเป็นการใช้งานครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าความสามารถในการกลับเข้ามือเนี่ยจะถูกลบออกไปครับ พูดมาซะเยอะนะครับหากใครที่ยังงงๆอยู่นะครับพูดง่ายๆเลยก็คือการ์ด field ใบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการ์ด field ที่เป็นเหมือนแบบเหมือนไม้กันหมาให้การ์ด field ใบอื่นอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Afterglow ครับความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือหลังจากที่เราทำการร่ายแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกพังการ์ด field ที่อยู่ในมือของเรา1ใบได้นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะทำการจั่วการ์ดมาให้เราแบบสุ่มนะครับจำนวน3ใบด้วยกัน การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด field ที่มีชื่อว่า Starfall ครับโดยหากเราทำการกางการ์ด field ใบนี้แล้วเมื่อเริ่ม turn ของเราก็จะสร้างความเสียหายจำนวน2หน่วยให้แก่ชิกิงามิแล้วก็ผู้เล่นฝ่ายศัตรูทั้งหมดแบบสุ่มตามจำนวน field ที่การ์ดใบนี้มีครับจากนั้น field การ์ดใบนี้ก็จะทำลายตัวเองไปครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดฟอร์มที่ซูซาบิจะใช้งานได้เมื่ออยู่ในระดับ2นะครับ โดยการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Stellar Field ครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีให้กับซูซาบิตามจำนวน field ที่มีอยู่นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า field นั้นจะหายไปหรือว่าจะถูกเพิ่ม field มาในภายหลังหลังจากที่ใช้งานการ์ดฟอร์มใบนี้ ค่าพลังโจมตีและค่าพลังชีวิตที่ได้มาในขณะนั้นก็จะไม่ถูกลดหรือว่าจะไม่มีการเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดครับ การ์ดใบต่อมาครับก็คือการ์ด Evolve ของซูซาบินั่นเองนะครับ โดยความสามารถเดิมของซูซาบิก็คือหากซูซาบิสามารถสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิหรือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะทำการเพิ่มจำนวน field ให้แก่ field การ์ดที่เรากางอยู่ทั้งหมดจำนวน 1 หน่วยนะครับ แต่ว่าความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาหลังจาก Evolve ก็คือหากเราทำการกดใช้การ์ด field ในขณะที่ซูซาบิ Evolve อยู่เนี่ยซูซาบิสามารถที่จะกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อโจมตีชิกิงามิหรือว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้โดยที่ไม่ต้องเสียดวงไฟครับ สำหรับการ์ด field ใบต่อมานี้นะครับเป็นการ์ด field ระดับ SSR แล้วก็เป็นการ์ด field ใบสุดท้ายของซูซาบิครับการ์ด field ใบนี้นะครับมีชื่อว่า Moonfall ครับโดยเมื่อเราทำการกางการ์ด field ใบนี้แล้วเมื่อเริ่ม turn ของเราจำนวน field ของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 3 หน่วยทุกครั้ง นอกจากนี้แล้วหาก field นี้นะครับได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มจำนวน field เอฟเฟกต์ก็จะถูกบวกเข้าไปอีก 2 หน่วยเสมอครับและเมื่อใดก็ตามครับที่การ์ด field ใบนี้เนี่ยมีจำนวน field ถึง 30 หน่วย เมื่อเริ่ม turn ของเราก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิแล้วก็ผู้เล่นฝ่ายศัตรูทั้งหมดจำนวน 10 หน่วยด้วยกันนะฮะแล้ว field นี้ก็จะทำลายตัวเองไปครับ แล้วก็มาถึงการ์ดฟอร์มใบสุดท้ายของซูซาบินะครับสำหรับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Destiny Spiral ครับความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือหลังจากที่ซูซาบิทำการเปลี่ยนเป็นการ์ดฟอร์มใบนี้แล้วนะครับหากเรามีการใช้งานการ์ด field นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะกระโดดขึ้น combat โดยอัตโนมัติและทำการโจมตีชิกิงามิที่อยู่บน Battlefield ทันทีโดยที่การสวนกลับของชิกิงามิศัตรูตัวนั้นจะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้แก่ซูซาบิได้ครับ และนี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดของซูซาบินะครับ เราจะเห็นได้ว่าซูซาบินั้นสามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายเลยครับ สามารถเอา field เปล่ามากัน field ที่สำคัญได้นะครับ เพิ่มจำนวน field ให้แก่ field ที่กางอยู่ได้ สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิศัตรูทั้งหมดก็ได้นะครับ แถมยัง มีความสามารถอมตะอีกด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะโกงไปไหนนะครับสำหรับชิกิงามิตัวนี้ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยกันกดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game หรือว่าจะกด sub ช่อง YouTube เดือนละ 99 บาทก็ได้นะครับ เพื่อเป็นทุนให้ผมเนี่ยได้ไปเปิดแพ็คหาการ์ดมาทำคลิปไกด์ชิกิงามิตัวต่อๆไปด้วย และสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม
高天ヶ原の神よ、どうか人間の平安をお守りください。